สวัสดีทุกคน ทุกคนเห็นกอนี้ไหม สวยงามนะคะ ตอนนี้พาชมผักติ้วฝรั่งค่ะทุกคนค่ะหลายแห้งพุ่นนะ พุ่นนะพุ่นนะเป็นกอเป็นกอใบแหลมๆขึ้นฟ้านั่นคือ ใบผักติ้วฝรั่งเด้อจ้ะทุกคน สวยงามตอนนี้ยังไม่มีช่อดอกนะจ๊ะโอ้หลายแห้งทุกคนทุกคนพุ่น มีช่อดอกของเขา น้อยๆเอาเยาะแยะอยู่ค่ะยังไม่ได้พอกินเลยนี่เห็นไหม ยังไม่พอกินเลย แต่อยากบอกว่าเยอะมากคุณนะ คุณนะ ก็สิเด็ดมันค่ะทุกคนค่ะมันเป็นช่อดอกอุ้ย เบี้ยน้อยๆทุกคนเลย เห็นไหม เบี้ยเล็กๆเบี้ยน้อยๆ ถ้าเขา เป็นช่อดอกเขาก็แตกงามแห้งค่ะทุกคนคุณ อืดมือนี่ คุ้มคุ้มคุ้ม บรรยากาศล้านวิวของแมวเหมียวตอนเช้าๆค่ะทุกคน จับกล้อง มือเดียว อาจสิส่ายแน่เด้อทุกคน แมวเหมียวจับกล้องบ่ถนัดปานใดกำกล้อง มือก็เย็นเห็นบ่ ทุกคนเที่ยวนี้ไปใส่เบิด หลายนี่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  มุมนี้มี ย่านตกคลองค่ะทุกคนเปียกแล้วรองเท้าคู่นี้บ่กันน้ำค่ะทุกคนน้ำลด พระปลาก็ผุดไม่ใช่ผักก็ผุดเห็นไหม ปื๊ด ผักกาดสนิมค่ะทุกคนพุ่น อวบอวบอ้วนอ้วนนี่หักโป๊ะโป๊ะเลยค่ะทุกคนเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เอาไปรอบหน้าทุกคน ตอนนี้มาเบิ่งผักติ้วฝรั่งเห็นไหม โอ้ย ผักติ้วฝรั่งผักติ้วฝรั่ง หลายแห้งทุกคนขี้มูกก็เริ่มย่อย มาเจออากาศเย็นๆนี่แต่แนวเดียวทุกคนค่ะ หลายแห้งหลายแห้ง นี่เห็นไหม กอนเนี้ยอลังการที่สุด เห็นไหม ถ้าเขาเป็นช่อดอกเขาจะประมาณนี้ นี่ค่ะทุกคนอันนี้มันต้นน้อยอยู่นะ เดี๋ยวสิเด็ดให้เบิ่งถ้าเขาเป็นช่อดอก นี่ ก็เด็ดจังสิเลย ชึบ ได้แล้วเห็นไหม สวยงาม สวยงามอลังการ กินได้นะเนี่ย ทุกคนรู้ไหม โอ้นี่แสบๆเลยค่ะทุกคน เบิ่งก่อนนี่ เบิ่งก่อนนี่ พูดโอ้นี่ อลังการเดี๋ยวรอมาเก็บรอมาเก็บค่ะทุกคน เย็นแล้ว อากาศเย็นแล้วแม่เหมียวขี้มูกย่อยแล้ว แม่นเบิดเลยทุกคนเอ้ยใบแหลมๆแต่ยามเขาเป็นดอกเขาสิสอดมาปอกมาแกกให้เฮาสะอ่อนคือหยังค่ะทุกคน นี่เห็นไหม นี่ บางเที่ยคนก็ถามแมวเหมียวว่ามีแต่ถ่ายวิดีโอมาให้เบิ่งกินจักเทื่อบ่เพิ่นว่า กินพี่น้อง ถ้าบ่กินบ่กล้ามาเฮ็ดวิดีโอให้คนเบิ่งดอกย้านเขาเจ้ากินแล้วเขาเจ้าตุย อืม นี่เห็นบ่ แมวเหมียวก็ชอบย่างออกมาเก็บบรรยากาศจั่งซี้ล่ะทุกคน หาเวลาให้ความสุขกับเจ้าของ อย่าไปซีเรียสกับสิ่งที่เข้ามาเฮ็ดให้ร่างกายและจิตใจเรา อ่า ไม่มีความสุขจ้ะพี่น้อง อันใดมีความสุขเฮ็ดไปโลดค่ะ อันใดบ่มีความสุขช่างหัวมันจ้ะพี่น้องค่ะ นี่เห็นบ่ อันนี้ก็งามงามเก็บไว้ค่ะเก็บให้ตอนที่มันเป็นดอกทุกคนค่ะ ผักติ้วฝรั่งกำลังออกเยอะ ผัก อ่า กาดสนิมบ่ทันได้ออกดีปานใดจ้ะก็มีบ้างนะคะ นี่ปกติข้างคลองนี่สิมีแต่แนวเดียว อากาศเขาเพิ่งอุ่นขึ้นเขาก็สิอาจสิงอกช้าแหน่จักหน่อยค่ะทุกคน แมวเหมียวอยู่ชันมากเด้ทุกคน ที่เห็นจั่งซี้บ่แม่นว่าบ่ชันนี่มันชันมากทุกคนเห็นไหม มันชันมากๆน่ะเห็นไหม ตกลงไปนี่ ตุยเลยได้หนาว เพราะว่าช่วงนี้น้ำท่วม แล้วเขาก็จะน้ำเพิ่งลดลงค่ะทุกคนเอ๋ย บรรยากาศข้างคลองนะคะ ผู้ใดอยากเก็บผักช่วงเนี้ย หาเก็บเลยนำข้างคลองค่ะ หม้องใดที่คนบ่ค่อยเอาหมาไปย่าง ก็สิมีบ้างแหละ คนอยู่หม้องใดหมาก็อยู่หม้องหั้น เพราะฝรั่งอะมักหมาจ้ะทุกคน ไปพี่น้องบรรยากาศล้านวิว จั่งพ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แมวเหมียวนำเด้อจ้า บ๊ายบายจ้า